คลอดแล้วคลิปแรกของเราไปกับเบ้บ พาไปเที่ยวประเทศฮ่องกงกัน ประเทศสุดฮิตของคนไทยที่อยู่ไม่ไกลจากบ้านเรา มาอัปเดตสถานที่เที่ยวที่เช็คอิน ร้านอาหารที่ต้องห้ามพลาดในแบบของเรา แถมวัดสำหรับสายมูที่น่าไปเที่ยว มาอัปเดตฮ่องกงปี 2024 กับพวกเรา ไปกับเบ้บ เราออกเดินทางจากสนามบินสุวรรณภูมิ ด้วยสายการบินฮ่องกงแอร์ไลน์ ตอนนั้นเราจองตั๋วโปรโมชั่นคนละประมาณ 4,000 กว่าบาท ไม่รวมน้ำหนักกระเป๋า เวลาออกจากกรุงเทพประมาณตีสอง ถึงฮ่องกงก็เช้าพอดี แล้วเราก็เลือกที่จะนั่ง Airport Express เข้าเมือง ซึ่งเป็นวิธีที่สะดวกและรวดเร็วที่สุด แต่ราคาจะสูงนิดนึง ใช้เวลาเดินทางแค่ครึ่งชั่วโมงเอง ก็จะถึงสถานีฮ่องกงเลย
มาถึงฮ่องกงแล้ว ตอนนี้เรากำลังนั่งรถไฟไปสถานีฮ่องกง ต้องผ่านอีก2สถานี ใช่ไหมจนกว่าจะถึงฮ่องกง
ถูกต้อง ใช่ ตอนนี้กี่โมง 6:37
ดูรถไฟไหม ไม่มีคนเลย
โล่งมากๆเช้าเกินเช้ามาก
เหมือน private train เดี๋ยวไปเจอกันที่ฮ่องกง
พอมาถึงสถานีฮ่องกง เราก็เลือกเดินทางรถไฟฟ้าสายสีแดง เพื่อที่จะไปที่พักของเราในย่านจิมจาจุย เอากระเป๋าไปเก็บให้เรียบร้อย พร้อมที่จะออกเดินทางไปกินมื้อแรกของเรา ร้าน one dim sum ร้านที่เคยได้มิชลินสตาร์ปี 2012 อยู่ไม่ไกลจากย่านมงก๊ก ย่านที่คนไทยรู้จักกันดี แต่ในร้านเสียงค่อนข้างดังมาก เราเลยขออนุญาตมารีวิวข้างนอกค่ะ
ใช่
คิดว่าสิ่งที่อร่อยที่สุดคือก๋วยเตี๋ยวหลอดไส้กุ้ง
อืม
อันนั้นคืออร่อยซอสแบบเข้มข้นแล้วก็แบบไม่จืด ถัดมาก็คงจะเป็นฮะเก๋ากุ้งคำใหญ่ๆกุ้งเน้นๆ
อือฮึ อืม
ถัดมาก็เป็นมะม่วงอันนี้เป็นอันดับที่3
อ่า
มะม่วงอร่อยสดชื่นดีเป็นถือว่าเป็นขนมก็ควรจะลอง
อือฮึ
แต่ที่คิดว่าไม่ได้เรื่องก็คือซาลาเปาไส้ครีม
อืม
มันจืดมาก
จืดจืดจริงจืด
แบบรสชาติจืด
เป็นไส้ครีมที่จืดจืดมาก
จืดที่สุด ไส้มันจืด จืด ก็เลยคิดว่าข้ามได้ข้าม
ใช่ เหมือนกันชอบก๋วยเตี๋ยวหลอด
เหมือนกันไหม
อร่อยก๋วยเตี๋ยวหลอดกับฮะเก๋าโอเคกุ้งแบบกุ้งชิ้นใหญ่อย่างอื่นก็เฉยๆขนมผักกาดก็มีแต่แป้ง
โอเค ใช่ ของผักกาดไม่ได้กินไม่ชอบ
ปกติชอบแบบกรอบๆแต่อันนี้มัน
ไม่กรอบ
ไม่กรอบก็ถือว่าเฉยๆ one dim sum แต่ตอนนี้อยู่ M+ เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศรอบๆนะครับเป็นอีกหนึ่งจุดแลนด์มาร์คที่คนจะมาเช็คอินกัน
M+ หนึ่งใน art museum ย่าน West Kowloon Cultural District ที่รวบรวม museum ต่างๆ มาไว้ด้วยกัน ตั้งอยู่ริมอ่าว victoria harbour ฝั่งเกาลูน มองออกไปเห็นวิวฝั่งฮ่องกงด้วยแหละ ตั๋ว M+ มีหลายราคาให้เลือก แต่สำหรับใครที่ไม่อยากเสียเงิน ชั้นล่างเขาก็จะมีโซน Exhibition ฟรีที่สามารถเดินเล่นได้
สรุปเราได้เข้า M+ ไหม
สรุปแล้วเราก็ไม่ได้เข้า M+ เพราะคิดว่าคงไม่อินกับ Exhibition ขนาดนั้น
ถูกครับ
ก็เลยเดินหาร้านกาแฟแทน ก็ได้กาแฟแก้วนี้มา
ก็ร้านกาแฟน่าจะเหมาะกับเรามากกว่า แต่ก็สวยสวยดี ถ้าใครชอบงานอาร์ตก็สามารถมาเดินดูได้นะครับ เพิ่งเปิดใหม่ ก็มีงาน Exhibition อยู่ประมาณ 3-4 ชั้นนะครับ ก็ลองมาดูกันได้ หรือถ้าใครอยากมาเดินเล่นมากินกาแฟเหมือนเราก็ทำได้
แก้วนี้200 บาท
แต่กาแฟแพงนะ
กาแฟแพงแก้วละ200 บาท
ขากลับเราเลือกที่จะนั่งมินิบัสจาก M+ ไปลงที่สถานีออสตินแทน เป็นมินิบัสที่นั่งได้ทั้งหมด 16 คน เรียกได้ว่าอบอุ่นเลยแหละ ร้านที่ 2 ที่เรามากันคือร้าน mak's Noodle ร้านเก่าแก่ที่มีมาตั้งแต่ปี 1920 เป็นอีกหนึ่งร้านที่คนไทยน่าจะรู้จักกันดีเลยแหละ เมนูที่เราสั่งก็จะมีบะหมี่เนื้อตุ๋น เกี๊ยวกุ้ง กับผักคะน้าน้ำมันหอย
น้ำซุปแบบหอมหอมกลิ่นเนื้อ ลองเส้นก่อน เส้นเขาจะแบบบางๆ บางๆเล็กๆกรุบๆ ไม่ได้แบบนุ่มๆ จะเป็นแบบเส้นกรุบๆ แล้วก็มีเนื้อมาให้ ส่วนอันนี้เหมือนเป็นคะน้าน้ำมันหอย อร่อย ผักกรอบ อันนี้จะเป็นเกี๊ยวกุ้งประมาณนี้ อร่อย น้ำซุปไม่เบสเดียวกันปะน้ำซุปคนละเบส อร่อยเหมือนกัน แต่อาจจะไม่ได้จัดจ้านขนาดนั้น
หนังท้องตึง หนังตาก็เลยหย่อน เราเลยกลับไปที่พักเพื่อเช็คอินให้เรียบร้อย แล้วก็พักผ่อนเอาแรงนิดหน่อย ก่อนช่วงเย็นจะออกมาจุดแลนด์มาร์คแห่งใหม่อีกที่หนึ่ง ซึ่งก็คือ k11 musea ย่อมาจาก Amused by the Sea หรือจิตวิญญาณทางความคิดจากท้องทะเล เป็นห้างสรรพสินค้าและศูนย์รวมความหลากหลายทางวัฒนธรรม ภายในตกแต่งได้อย่างอลังการและแปลกใหม่มากๆเลย ด้านหลังของห้างอยู่ติดกับอ่าว victoria harbour ที่เหมาะจะมาเดินเล่นชมบรรยากาศยามค่ำคืน ถ่ายรูปชิลๆริมน้ำ feel โรแมนติกสุดๆไปเลยแหละ
ตอนนี้อยู่ที่แลนด์มาร์คแห่งใหม่อีกหนึ่งที่ของฮ่องกงนะครับ ห้าง K11 ที่อยู่ริมน้ำ เป็นจุดเช็คอินจริงๆ
บรรยากาศดี แบบชิลๆตอนกลางคืนมาเดินเล่นได้
Avenue of Stars อันใหม่ เรียกว่าอันใหม่ดีกว่า ก็อยู่ตรงนี้ ที่จะมีพวกมือของดาราฮ่องกงนะครับ ต้องบอกเลยว่าวิวนี่สุดๆจริงๆนะครับ
ตรงนี้เขาทำเป็นทางเดินยาวริมน้ำ ให้สามารถเดินรับลมชมบรรยากาศยามค่ำคืนของอ่าวฮ่องกงได้เต็มที่ สุดทางเดินนั้นก็จะเป็นฮ่องกง Museum of Art ที่ตั้งอยู่ตรงข้ามโรงแรมเพนินซูล่าฮ่องกงที่โด่งดังนั่นเอง
วันนี้ด้วยความที่เป็นวันอาทิตย์นะคะ เราตื่นมาก็พบว่าร้านที่ทำการบ้านเอาไว้มันไม่เปิดก็เลยต้องหาร้านใหม่ แล้วเราก็กำลังเดินอ๋อเรามีใน
แต่ก็มีใน list อยู่แล้วไง มีใน list อยู่หลายที่ก็เลยเปลี่ยนมา
list อยู่แล้ว
อันนี้
มันอยู่ที่สถานีอะไรอะ
เราเดินมาจากเชียงวานปะ
โอเคเชียงวาน
แต่จริงๆมันอาจจะมีสถานีที่ใกล้กว่านี้แค่เราอยากเดิน
โอเค ออกกำลังกายตอนเช้าเดี๋ยวไปดูกันว่าร้านนี้ได้เรื่องหรือเปล่า
เช้านี้เรามากินกันที่ร้าน luk on kui หรือว่าชื่อเดิมก็คือ lin heung kui ที่เขาเพิ่งเปลี่ยนชื่อใหม่เมื่อต้นปีนี้เอง ร้านนี้เป็นร้านติ่มซำชื่อดังที่คน local ก็มากินกัน ร้านจะอยู่ชั้นบนและเราต้องขึ้นลิฟต์ไป พอขึ้นมาถึงแล้วคุณลุงคุณป้าก็จะพาเรามานั่งที่โต๊ะ
ตอนนี้อยู่ร้านที่วุ่นวายสุดๆนะฮะ
แน่นมากคนแน่น
เพราะว่าอะไรไม่รู้เหมือนกันเรียกว่าอะไร
เนื้อแน่นซอสที่นี่มันมีรสแปลกๆปะ
น่า
เหมือน มันจิ๊กโฉ่วแบบพิเศษ
อะไรสักอย่างแบ่งกัน
อะไรอะ
ลูกชิ้นอะไรไม่รู้
ลูกชิ้นอะไรไม่รู้ชิมก่อน อร่อยดีไม่รู้อะไรอันนี้ดีนะเหมือนแบบห่อฟองเต้าหู้ ใช่ปะ
แปลกแปลกแปลกมาก
ความยากคือพูดจีนไม่ได้ คนขายก็พูดอังกฤษไม่ได้ก็เลยคุยกันไม่รู้เรื่อง
แต่หลายโต๊ะก็น่าจะพูดไม่ได้เหมือนกัน
ระบบการสั่งอาหารของร้านนี้ก็คือ จะมีคุณป้าและรถเข็นต่างๆ เข็นผ่านโต๊ะเรา และคุณป้าก็จะบอกว่ามีอะไรอยู่บ้าง แต่ด้วยความที่เราฟังไม่ออก เราก็เลยต้องขอให้เขาเปิดฝา แล้วก็เลือกสิ่งที่เราต้องการ จากนั้นก็ยื่นกระดาษให้เขาสแตมป์ราคาลงไป แล้วก็ยังมี station ที่อยู่ข้างๆ ที่เราสามารถเดินไปเลือกได้เลย ความดีของร้านนี้คือ ราคาที่ย่อมเยาและรสชาติที่บอกได้ว่าอร่อย
กินเสร็จเราก็เดินต่อกันมาที่วัดหมั่นโหม อีกหนึ่งสถานที่ที่สายมูต้องรู้จักกันอยู่แล้ว วัดหมั่นโหมเป็นวัดที่มีชื่อเสียงในเรื่องการขอพรเรื่องการเรียนตั้งแต่ในอดีตแล้ว เมื่อถึงเวลาใกล้สอบก็จะมีเหล่าบัณฑิตมากราบไหว้ขอพรกันอยู่เป็นประจำ และเป็นอีกหนึ่งวัดที่สามารถเข้ามาถ่ายรูปชิคๆกันได้อีกด้วย สถานที่ต่อไปที่เราไปกันก็คือร้าน bakehouse หนึ่งในร้านทาร์ตไข่ชื่อดังของฮ่องกง จะเห็นได้ว่าคิวเนี่ยยาวกันทั้งวันเลย อยู่ bakehouse egg tart นะครับ ทาร์ตไข่เจ้าดังอีกหนึ่งร้าน ชิม
กรอบ อร่อยค่ะ
ให้ดู โอ้ยไม่หวานมากกำลังมันนัวๆมันๆแป้งก็ดีครับมี texture นิดหน่อยข้างล่างหนานิดนึง กินของหวานแล้วเราก็ต้องต่อด้วยของคาว ร้าน cheung hing kee ซาลาเปาทอดสไตล์เซี่ยงไฮ้ที่ทอดสดใหม่อยู่ตลอดทั้งวัน ที่นี่จะมีไส้ให้เลือกมากมาย แต่ที่ดังที่สุดก็ต้องเป็นไส้ทรัฟเฟิลนี่แหละ
ตอนนี้อยู่ที่ร้าน cheung hing kee ใช่ปะ
ใช่
มันได้มิชลินไกด์ด้วยปีไหนคะ
น่าจะหลายปีอยู่นะไม่แน่ใจว่าปีไหน2016อ่ะ
โอเคมิชลินไกด์2016โอเคเราสั่งมา2อันอันนึงเป็น
กุ้ง
กุ้งอยู่ในนี้นะคะ
นั่นแหละ
ส่วนอีกอันนึงเป็นทรัฟเฟิล
ใช่
สังเกตง่ายๆจะมีงาดำอยู่ข้างบนโอเคตัวนี้คือทรัฟเฟิล เดี๋ยวจะลองชิมดูแต่ว่าเขาให้ระวังว่ามันจะร้อน
มันจะร้อนมันกัดแล้วก็ดูดน้ำเหมือนเสี่ยวหลงเปา
อร่อยอันนี้อร่อย มีซอสให้2ตัวเอาไว้ จิ้มคู่กันแก้เลี่ยน
เดินข้ามถนนมาก็มาถึงร้านทาร์ตไข่อีกหนึ่งร้าน ร้านไทจงเบเกอรี่ เรียกได้ว่าเป็นร้านทาร์ตไข่ดั้งเดิมของฮ่องกงเลยแหละ มีเมนูเบเกอรี่หลากหลายให้เลือกมากมาย แต่ว่าที่ดังที่สุดยังไงก็ต้องทาร์ตไข่ ทาร์ตไข่ของเขาจะมีให้เลือกทั้งแป้งแบบคุกกี้และแป้งพาย ไทจงเบเกอรี่นะร้านที่สอง ดูแป้งมันแบบไม่เหมือนแป้งพายมันเหมือนเป็นแป้งคุกกี้มากกว่า จะหวานกว่าร้านเมื่อกี้นิดนึงชอบเมื่อกี้มากกว่า ชอบแป้งร้านเมื่อกี้เหมือนแป้งพายมากกว่า
ร้านรินลี ชามะนาวเป็ดแบรนด์ดังจากจีน เราสั่งชามะนาวที่เป็น original ของเขาแต่เป็นหวานน้อย ลองชิมแล้วมีรสชาติเข้มข้นสดชื่น แต่มีกลิ่นมะกรูดแบบชัดมากๆ มีความขมปลายนิดนึง ใครที่ไม่ชอบมะกรูดควรผ่านนะ มีกิมมิคคือทุกแก้วเขาจะแถมตุ๊กตาน้องเป็ดให้สะสม ร้านถัดไปเมซีน่า ไอศครีมเจลาโต้สุดปัง มีรสชาติให้เลือกเยอะมากเลย ส่วนรสชาติที่เราสั่งเป็นรสชาติพิเศษ Friendship Gold อร่อยตรงที่มี cookie dough ผสมอยู่ด้วย นอกจากนี้หน้าร้านคือเหมาะกับสายถ่ายรูปสุดๆ เป็นถนนสุดคลาสสิกของฮ่องกง
เรากำลังเดินทางไปวัดแชกงหมิวที่สายมูต้องไม่พลาดค่ะ เป็นวัดดัง เขาให้ขอเรื่องอะไรคะเบฟอ่ะ
น่าจะขอได้หลายๆเรื่อง
ขอได้หลายเรื่อง เราก็ไม่รู้เหมือนกัน รถบัสเพียบนะคะสำหรับแชกงหมิว สายมูทุกคนต้องมาที่นี่
วัดแชกงหมิว หรือที่รู้จักกันในชื่อวัดกังหัน เป็นวัดที่ขึ้นชื่อในเรื่องการขอพรโชคลาภและความสำเร็จต่างๆ
จัดมาแล้ว ชุดนี้เท่าไหร่คะ
55 เหรียญครับ
55 เหรียญฮ่องกงนะคะ ไม่แน่ใจว่าต้องทำยังไง
Search Google อยู่
กำลังทำ research
ถูก
กำลังงงๆอยู่นะคะว่าจะทำยังไงกับธูปเซตนี้
ก่อนอื่นต้องมาต่อแถวเอาธูปให้ทีมงานเขาจุดเพื่อความสะดวกและรวดเร็ว ใครเข้ามาอาจจะงงๆวิธีการไหว้ แต่ไม่ต้องกลัวเพราะว่ามีป้ายภาษาไทยบอก และถามพนักงานที่นั่นได้เลย ด้านในมีรูปปั้นใหญ่ของท่านแชกง นักรบผู้มากความสามารถ อันดับแรกให้ยืนมองตาท่านและขอพรอย่างมุ่งมั่น จากนั้นก็มาหมุนกังหันที่อยู่ด้านข้าง และตีกลอง3ครั้ง
เป็นยังไงบ้างคะกับแชกงหมิว
แสบตามาก
ทำไมแสบตาคะ
ธูปเข้าควันธูปเยอะมากครับ
โอเค
ก็แนะนำให้มาเช้าๆไม่ก็เย็นๆก่อนปิดอย่ามาช่วงที่มีทัวร์ลงนะ
จะได้ ข้อส่วนมากคือ
คนไทย 80% บอกได้เลย
ภาษาไทยลืมพูดไทยกับคนที่นี่ได้นะ
ก็ ใช่คนที่นี่พูดไทยได้ทุกคน <laughs> สามารถมาแล้วก็มาให้เขาแนะนำได้ครับ
โอเค
ร้านสุดท้ายของวันนี้ Mammy Pancake ร้านวาฟเฟิลบอลสไตล์ฮ่องกงสุดฮิต หนึ่งในร้านมิชลินไกด์สตรีทฟู้ดของฮ่องกงที่กวาดรางวัลมาหลายปีติดต่อกัน มีให้เลือกทั้งเมนูคาวหวาน อีกทั้งยังมีชื่อเสียงในส่วนของชานมด้วย
อยู่ Mammy's Pancake สาขาจิมซาจุยตรงสตาร์เฟอรี่
ร้านนี้รอคิวไม่นาน เพราะว่าเข้าไปสั่งได้เลย แล้วก็จะได้ใบนี้มา อย่างเราก็คือคิวที่ 507คิวไม่นานแต่ว่ารอแพนเค้กนาน
ใช่เขาใช้เวลาทำ
ก็จะมีจอแบบนี้ให้ พอแพนเค้กเสร็จแล้วเขาก็จะให้เราไปรับ
ได้เลย
เดี๋ยวมารอดูกันว่า
ได้มาแล้ว
ได้มาแล้ว ได้มาแล้ว เดี๋ยวมาลองชิมกัน แป้งเขาหอม
อืม
ไม่หวาน
หอม อร่อยแป้งมันจะหนึบๆนิดนึง
ขนมเด็ก ส่วนอันนี้คือ milk tea ของเขาสั่ง original Mammy milk tea
แมมมี่มิลคี
อร่อยไม่หวานแล้วก็หอม
หอมชามาก
ชอบชอบ ตรงนี้เรียกว่าอะไร Star Ferry
ใช่ครับ
เป็นจุดขึ้นเรือจากฝั่งนี้ไปฝั่งฮ่องกง
ใช่ป่าวะใช่เลย ใช่เลยวิวสวยมากตอนนี้แต่เหมือนฝุ่นมันจะเยอะๆนิดนึงมันเลยฟุ้งๆหน่อย
ข้างหลังก็จะฟุ้งๆวันนี้ลมแรง
ใช่ครับ
วันที่ 3 ไปที่ฮ่องกงดิสนีย์แลนด์กัน เราจะพาเพื่อนๆไปอัปเดตโซนใหม่ World of Frozen ฝากติดตามช่องของเราและคลิปถัดไป 1 วันเต็มในดิสนีย์แลนด์ค่ะ หลังจากเหน็ดเหนื่อยมาทั้งวัน เราก็มาจบวันที่บะหมี่ชื่อดังของฮ่องกง mak man kee
ร้าน mak man kee ครับ
ในที่สุดก็ได้มากิน
หลังจากเดินมา 13 ชั่วโมงแต่เรามีเมนูแห้งกับเมนูน้ำ
อันนี้คือเส้นแห้งๆเราสั่งมาเป็นเมนูอะไรนะกับซอสพริกเนอะ
หมูซอสพริก หมูจะเป็นอย่างนี้
เส้นเขาจะหนึบๆหน่อยอร่อย หมี่ฮ่องกงเลยเราสังเกตว่ามันจะเป็นสไตล์นี้หมดเลย
อีกเมนูเป็นบะหมี่น้ำเนื้อ ตุ๋น น้ำหอมเนื้อมาก
เดี๋ยวชิมน้ำมั่ง
ใช่
ร้านนี้ต้องมาให้ได้อร่อย
ร้าน mak man kee เปิดมาตั้งแต่ช่วงปี 1950 ตั้งแต่ยังเป็นบะหมี่รถเข็นอยู่เลย เรียกได้ว่าเป็นขวัญใจของคนฮ่องกงและนักท่องเที่ยวเลยทีเดียว บะหมี่ไข่ของเขาคือลวกออกมาได้แบบ al dente พอดีเลย ด้วยราคาที่ไม่แพงและการใช้วัตถุดิบอย่างดี ทำให้ร้านนี้เป็นเจ้าของรางวัลบิบกูมองจากมิชลินไกด์ติดต่อกัน 5 ปีซ้อน พูดถึงรางวัลบิบกูมองของมิชลินไกด์แล้วก็ต้องห้ามลืมร้านนี้ ร้านขนมหวานชื่อดังของฮ่องกง เป็นร้านที่ได้รับรางวัลนี้ถึง 7 ปีติดต่อกัน ตอนเราไปถึงคิวกินที่ร้านยาวสุดๆเลย ก็เลยตัดสินใจสั่งกลับบ้าน แล้วก็ได้เลยครับ ไม่ต้องรอคิว วันสุดท้ายของเราในฮ่องกง เราไม่มีเวลามากนัก ก็เลยมาขอพิสูจน์ความอร่อยของทาร์ตไข่อีกหนึ่งร้าน #B โอเคมาถึงร้านสุดท้าย hashtag b เห็นหน้าตาไหมนี่
โอ้ ยิ่งใหญ่มาก
เห็นได้ว่าชิ้นมันจะใหญ่กว่าอีก2ร้านนะครับ
ใหญ่กว่ามาก แพงกว่าด้วย ชิ้นนี้ 18เหรียญ
18
แต่ว่าไซส์มันใหญ่กว่า
ใช่ มาชิม ยังไม่ได้ลองแต่ซื้อกลับไปแล้วนะซื้อกลับไป2กล่องถ้าลองก่อน
เต็มถุง อ๋อ ข้างใต้มันจะเหมือนแบบคาราเมลแบบ burn นิดนึง
อ๋อ
อยู่ด้านล่าง โอเคกัดแล้วนะ
ข้างหลังจะวุ่นวายนิดนึงนะครับ ไม่เป็นไรอร่อยไหม
ชอบร้านนี้อาจจะเป็นเพราะว่าตอนเรามาร้านเนี้ย มันเพิ่งอบใหม่ๆ มันจะร้อน ลองชิมดู ไม่หวานมาก มีกลิ่นหอมคาราเมล แล้วแป้งมันกรอบๆ
นี่ดูนิดหนึ่ง อร่อย
อร่อยกว่าไหม เอาความชอบส่วนตัวดีกว่า
ส่วนตัวจะชอบ bakehouse มากกว่าด้วยความที่ไม่กินคาราเมล
โอเค
เป็นคนที่ไม่กินคาราเมลอยู่แล้ว ก็เลยเฉยๆแต่ว่าแป้งโอเค แล้วก็ตัวเนื้อข้างในโอเคแบบอร่อยไม่หวานมากเกินไป
เห็นด้วยไหมว่าร้อนแล้วมันดี ควรมาตอนอบใหม่ ร้านนี้เขาจะอบใหม่ตอน 10:30
ถ้าจะอบใหม่ทั้งวันนะ ถ้ามันหมด
เห็นป้ายเขาเขียนอยู่ว่าเริ่ม
ของเขาเริ่ม 10:30ก็อร่อยครับ ก็ลองกินกันดู
จริงๆมีขนมอย่างอื่นในร้านอีกเยอะให้ลอง
ใช่มีขนมปังมีอะไรอย่างเงี้ยครับ ดังสุดก็น่าจะนี่แหละทาร์ตไข่
ค่ะ
ก็สรุปแล้วให้ร้านไหนที่หนึ่ง
ส่วนตัวชอบร้านนี้
ร้านนี้
hashtag b
ที่สอง
แล้วก็ Bakehouse
bakehouse ที่สามก็ต้องเป็นอะไรนะไชชุงสักอย่าง
อีกร้านหนึ่ง ร้านนั้นอาจจะไม่ค่อยชอบ มันเป็น traditional ของฮ่องกงนิดนึง มันจะไม่เหมือนกับสองตัวนี้เลย
คือร้านนั้นอยู่มานานแต่หลายคนน่าจะรู้จักกันอยู่แล้ว แล้วแบบสองอันนี้ก็ใหม่กว่า แต่ว่าอร่อยก็น่าจะเหมาะกับคนยุคใหม่
วัยรุ่นชอบ
แล้วก็มาถึงร้านสุดท้ายของเราในทริปนี้นะครับ ร้าน for kee ร้านข้าว pork chop ไข่ดาวชื่อดังขวัญใจคนไทย บอกเลยว่าร้านเนี้ยห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง
นั่งอยู่ในร้าน for kee นะคะ ซึ่งคนเยอะมาก แล้วเราก็จะต้องรวมโต๊ะกับคนอื่นพอสมควร สั่งเมนู pork chop กับ มันเป็นเซตเนาะ แล้วก็สั่งไข่เพิ่มมา
อือฮึ
หมูน่ากินมาก ให้มาเยอะมาก แต่ที่นี่สังเกตอย่างหนึ่งเขาจะไม่มีช้อนส้อม เขาจะเป็นตะเกียบ
ตะเกียบกับช้อน
แอบไม่ค่อยถนัดนิดนึง <laughs> สำหรับเราอาจจะไม่ชิน เดี๋ยวเราจะลองกินกันว่าอร่อยไหมเป็นยังไง เหมือนเขาราดน้ำอะไรมาเนอะ
เหมือนซอสอะไรของเขาสักอย่าง น่าจะเป็นซอสของเขาสักอย่าง หมูนุ่มมาก นุ่ม
หมูนุ่ม ตามที่เข้าใจก็คือหมูนุ่ม ชิมก่อนนุ่มป่ะ ข้าวด้วยชิมข้าวค่ะ ตอนแรกคิดว่ามันจะเค็มๆเกินไป แต่ว่าไม่เค็มเกินไป
ใช่
กำลังดี
แล้วกินกับไข่ ไข่แดงมันจะเยิ้มๆครับ อร่อยมาก
ทำให้ไข่แดงมันแตกก่อน แล้วมันก็จะกินแบบอร่อยเข้ากัน
เพราะไข่เขามันจะไม่สุกแบบสุกๆมันกำลังอร่อยกำลังเยิ้มๆ
น่ากินมากจริง นี่จริงๆเรานั่งฝั่งตรงข้ามเป็นท่านอื่น แอบเกรงใจนิดนึง แต่ว่า แบบนี้แหละ ร้านข้าวในฮ่องกงเนี่ยจิ้มไข่
แต่เขาก็พยายามยัดเข้ามาให้คนแน่นตลอด
ทุกคนคือคาดว่าแบบไม่มีใครรู้จักกันบนโต๊ะ ถ้ามาสองนี่คือมั่นใจอยู่กับคนอื่นแน่นอน
แต่ข้างนอกก็ยังแถวเป็น10คนเป็น10อยู่ครับ ยาวมาก
แถวยาวมากเล็งเวลามาดีๆ
เพราะมันไม่ได้มีแต่นักท่องเที่ยวมันมีคนที่นี่ด้วย
โลคอลก็มากินกัน
ใช่
อร่อยอะ ว่าข้าวมัน โอเคนะ
อร่อยอร่อยมาก ก็จบไปแล้วกับคลิปแรกของเราไปกับเบฟ
จริงๆ แล้วจุดประสงค์ของช่องเรา เราตั้งใจที่จะทำเป็นไดอารี่เก็บความประทับใจระหว่างการท่องเที่ยวของเราสองคน แล้วก็แชร์เพื่อนๆดูด้วย
ฝากกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe ช่อง YouTube ของพวกเรา และติดตามพวกเราได้ในทุกช่องทางนะครับ
ผิดพลาดประการใดขอแก้ตัวใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ